สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่ที่เดอะมอลล์บางกะปิเนาะแต่ว่าเราจะไปซื้อเสื้อผ้ามือสองที่ น้อมจิตเนาะเราก็จะไปแวะกินข้าวที่ ข้างๆน้อมจิตอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ แฮปปี้แลนด์เซ็นเตอร์มั้งใช่เดี๋ยวเราจะเดินทะลุเดอะมอลล์ไปเนาะตอนนี้เดอะมอลล์กำลังแบบ renovate อยู่เนาะ
เดอะมอลล์ renovate มากี่วันแล้วครับ มากี่เดือนแล้ว
<laughs> น่าจะสักครึ่งปีได้แล้วมั้ง ประมาณ6 เดือน
แต่ก็มีบางโซนที่เปิดแล้วนะครับทุกคน อันนี้ก็ถือว่าแบบเสร็จไปแบบด้านล่างกับครึ่งแล้วนะฮะ เป็นไงข้างบนข้างในเป็นไงบ้าง
อ๋อยังเหมือนเมื่อเดือนที่แล้วที่มาเนาะ แล้วก็ยังมีกลิ่นสีอยู่ อาจจะต้องรออีกสักประมาณแบบเดือนถึง2 เดือนเนาะถึงจะน่าเดินเนาะเพราะว่าตอนนี้กลิ่นสีแรงมาก
ตอนนี้ใส่แมสก่อนนะครับ เพราะว่าข้างในแบบมีกลิ่นสีค่อนข้างที่จะแรงมากเลย EVEANDBOY มาอยู่ด้านล่างนะครับทุกคนครับ
ใช่ไปดูหน้าห้าง
นี่นะครับ ทั้งแถบคือ EVEANDBOY ทั้งหมดเลยนะฮะ เดี๋ยวเราอาจจะได้มาเปิดตัวนะฮะทุกคน EVEANDBOY เปิดเราก็คงน่าจะได้มาเปิดตัวเนาะ อันนี้ทะลุออกมาด้านนอกแล้วนะครับทุกคน ด้านนอกก็กำลัง renovate อยู่นะครับ ยังไม่เสร็จแบบ 100% นะทุกคนน่าจะผ่านไปประมาณ 60% แล้วนะครับ เราจะขึ้นไปชั้นบน เราข้ามไปที่ Happy Land Center นะครับทุกคน
ตอนนี้เรากำลังเดินไปกินข้าวกันนะคะทุกคนเพราะว่า เราต้องไปกินข้าวก่อนที่จะเดินช้อปปิ้งเนาะเพราะว่าของเราต้องเดินไปของ
ใช่ครับทุกคนเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนะครับเดี๋ยวเราพาไปกินข้าว อาหารด้านล่างไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับทุกคนราคาถูกแล้วก็อร่อยมากด้วยนะครับ
ใช่เราก็ชอบกินอะไรนะแกงฟักทองที่นี่มาก เรากำลังจะไปกินข้าวนะคะทุกคนอันนี้ทางเข้า วันนี้คิดว่าจะกินแกงฟักทองนะคะทุกคนแล้วก็ตรงนี้ข้าวขาหมูก็อร่อยเนาะ อ๋อเดี๋ยวกลับมาดูเนาะ แกงฟักทองหมดนะคะทุกคน แกงฟักทองหมดนะคะทุกคนก็เลยได้ เป็นแบบนี้ ผัดหน่อไม้กับ แกงไก่ใส่ฟัก ตอนนี้เราอยู่ในน้อมจิตแล้วเนาะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปเลือกเสื้อผ้ามือสองกันเนาะตัวละ40 บาทข้างหน้านี้เลยค่ะ40 บาท วันนี้เป็นเสื้อกีฬา รู้ว่าต้องมีเสื้อกีฬาสัก ตัวไปไว้วิ่ง นะคะทุกคน
ทุกคนครับ ตอนนี้เราได้3ตัวแล้วนะฮะนางก็กำลังเลือกอยู่ในราคา40 บาทนะทุกคน ซึ่งแบบเหมือนผ้าลงใหม่นะฮะ เนี่ยทุกคนดูดิ เนื้อผ้าสวยมาก 40 บาทเอง คนเยอะมากทุกคนดูดิ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะ ได้กระโปรงแล้วเหรอครับ กระโปรงทุกคนเท่าไหร่
โอ้
70 บาท
ทำไมกระโปรง70 บาทนี่ ตัวนี้สวยจัง
สวยจัง สวยนะ เอาไปรีดดีๆ น่ารักเลย เป็นสไตล์ Y2K นะครับทุกคน
บาท
อะไรนะ
ทำไมกระโปรงแพงจังทำไมไม่40 บาท
นี่นะครับทุกคน 10 ตัว 700
<laughs>
สวย อยู่ใน Say Goodbye หลวมเปล่าน่ะ หลวมไปเปล่า หลวมเปล่าเหรอ อันนี้ก็สวยนะครับทุกคน ตอนนี้เรียบร้อยแต่น่ารัก ใช่สวยมากเลยอะทุกคน
5 ตัว
มาถูกวันมากวันพฤหัส
เอ๊ะเขาไปเห็นใครใส่มานะทำไมเอามาขาย
ใช่พาต้าสวยนะ
แต่เอวใหญ่
มันก็ยังเลือกของนางอยู่นะทุกคน ตอนนี้ผ่านไป 20 นาที นางได้มากี่ตัว
5 ตัว
5 ตัวนะครับ
ไหวไหม
ไหวครับ
ลองได้ไหม
ลองสิ
ลอง
เข้ามุม
ตัว
จะลองตัวที่ไม่มั่นใจนะครับทุกคน ถ้าเกิดใส่ไม่ได้ก็คือไม่เอานะฮะ ทุกคนอย่าอายที่จะลองนะทุกคน เพราะว่า มันสามารถลองได้ครับทุกคน แต่ถ้าเกิด ร้านไหนเขียนป้ายว่าแบบลองไม่ได้เราก็ไม่ลอง
ถ้าลองไม่ได้เขาจะบอกว่า
ห้ามลอง
ห้ามลองนะคะ ก็ค่อยถอดเนาะ
ถูก
<laughs> ตอนที่น้ำซ้อมเป็นดรัมเมเยอร์เลย
สวย เอวต่ำ ใครใส่เอวต่ำแล้วก็คือต้องเอวบางมากเลยนะทุกคน มั่นเหรอ
มั่น
<laughs>
เกิดปีมั่นวันกา
ตัวนี้เป็นไงบ้างยังใหม่อยู่เลยนะครับทุกคน
มีป้ายยังอยู่ ไปซื้อที่ตึกแดงวันนั้นมาตัวหนึ่งเนาะ300ก็สวยนั่นแหละ
ของแบรนด์
ของ Calvin Klein
Calvin Klein นะครับก็ถือว่าใส่เข้ามาแบบ สวยเลยครับ
ห้อง
ตัวนี้สวย เดี๋ยวเราก็ ตัวนี้ลองไหม ที่เขาวาง เมื่อกี้มีผู้หญิง2คนจับตัวนี้ไปแล้วตอนแรกเราคิดว่าเราจะไม่ได้แล้วนะครับ แต่ว่าเขาลองเขาวางอะทุกคนเนี่ย
ดูจากทรงเขาคงคิดว่าเขาใส่ไม่คืน
ด้วย ตัวนี้สวยมากครับทุกคน สวยมาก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  กระโปรงตัวนี้นะครับทุกคนของแบรนด์ Jacob นะครับนี่ Jacob สวยนะครับ กี่ตัวครับ
ตัว
วันนี้งบเท่าไหร่
เจ็ด
1,000 บาท
เจ็ดห้าเท่าไหร่นะ
งบเท่าไหร่
งบ500
โอเค
วันนี้งบ500นะคะทุกคน7 5 7เท่าไหร่วะ
55 25 6 30 57 35
5 7 35 350ว้ายเหลือ150เองเหรอ
ใช่สรุปเอางบเท่าไหร่500หรือ 1,000
<laughs> ตั้งงบไปสัก500ไว้ก่อนแล้วกันเนาะ
โอเคครับ
<laughs>
นี่นะครับทุกคน เดี๋ยวฝากแม่เอาไว้
ของเธอมีงบเท่าไหร่
ไม่จำกัด
500 เหมือนกัน500เหมือนกัน
ไม่จำกัด เอวใหญ่จริงไหม
5ตัว300เอ้ย350
ได้ครับ จ่ายตังค์แล้วครับทุกคน หมดไป350 บาทกางเกง7กระโปรง7ตัวนะครับ
มีแต่ตัวสวยๆ
สรุปงบเท่าไหร่นะ
<laughs> งบ500แต่ถ้างบ500จะเหลือ150นะคะทุกคน
โอ้ เรามาหาเสื้อผ้าที่ใส่แบบ กับกระโปรงใช่ไหมเป็นเกาะอกใช่ไหม ที่เหมือนสีขาวเมื่อก่อนใช่ไหม
ใช่ ฟิลเซ
ร้านนี้เป็นร้านตัวละ20 40นะครับทุกคน ก็อยู่ใต้บันไดเลื่อนนะครับพิกัด บันไดเลื่อนด้านหลังนะครับ มาดูกระเป๋ากันนะครับทุกคนได้ตัวนี้ได้ โอเคเลยครับ ได้
150
แบรนด์นี้นะครับทุกคน ใช่สวยมากเลย แล้วก็ข้างในกว้างมาก ใช่ พอน้องแฟบออกมาก็จะเป็น
อ๋อ กระเป๋าเด็กวัยรุ่นนะ
ครับ <chuckles> โอเคเอาไหมตัวเนี้ย
เดี๋ยวดูอยู่เนาะ
เมื่อกี้เห็นกระเป๋าใบนี้สวยมากเลยครับ
สบายมากเลยลูก
<chuckles>
นี่เบาหวิวเลยลูก
นี่อะไรอ่ะ ขนเป็ดเหรอ
ใช่
มันเป็นลูกเป็ดนะลูกหงส์เนี่ยนะเธอ
อ๋อขนหงส์
น้องคือกระเป๋าหมอนหรือเปล่า
น่าจะใช่อยู่นะลูก
<chuckles>
อ๋อกระเป๋าหมอน
น่าจะใช่นะ
<chuckles> ใช่ก็เป็นกระเป๋าหมอน
น่าจะเป็นปลอกหมอนนะ น่าจะใช่อยู่นะแต่ว่างานดีอยู่นะ
อืม
กระเป๋าหมอน จะ150เหรอ
ใช่
ได้ได้ลูกได้ได้โอเคขอบคุณค่ะลูกเพิ่งมากันใช่ไหม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับเพิ่งมาครับขอบคุณครับ
ได้เลยจ้ะที่รักโอเค
อันนี้เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับ อยู่ข้างกันแต่ว่าเป็นร้านเจ้าเดียวกันนะครับทุกคน อืมสวยหมดเลยอะทุกคน อันนี้มาอีกร้านหนึ่งนะครับทุกคนที่อยู่ด้านหลังชั้น2นะครับ39 บาท3ตัวร้อยนะครับทุกคน อยู่ตรงข้ามร้านกระเป๋ามือสองด้านหลัง อันนี้เราได้คนละตัวนะครับทุกคน
H&M
หืมสวยนะ
เป็นรีดเนาะ
อืม
สองตัว20
2ตัว20นะครับ คิดตังค์กันนะครับทุกคน
60นะคะ
โอเคครับ ฝากไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมเดินมาเอานะครับ
ได้ค่ะ
จะไม่สวยแต่คือสะอาด
ใช่สวยมาก ช่างคิดช่างทำนะครับ มาดูกางเกงกันนะครับทุกคน เฮ้ยเอว30จริงๆไปเอาเอวเข้าขาสวยมากเลยนะ ใช่ ถ้าเอาเดี๋ยวนี้จะพาไปเอาเข้าอยู่ ข้างล่างข้างๆใช่ สวยนะ
เอา ผ้ามาหลอก
อ่า ครึ่งชั่วโมงผ่านไปนะครับทุกคนก็ยังเลือกอยู่นะครับ สีแดงตัวนี้นี่เคยบอกให้เธอเอาตั้งแต่ครั้งที่แล้วแต่ว่าใส่เข้าไปมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
อืม
กางเกงตัวละ100 บาทนะครับทุกคน
สวยนะไว้
สวย
ขายาว
มาลองดูชุดนะครับทุกคน ก็สวยนะ สวยเลยแหละ
มันบางมากเลยข้างใน
ใช่แต่มันบาง อันนี้เป็นชั้น3ด้านบนนะครับทุกคนก็
โอ้มีโน้ตบุ๊กขายมือสอง
เป็นพวกไอทีนะครับ
อยากได้คอมพิวเตอร์ไหมสำหรับคอมพิวเตอร์แบบ สำหรับใช้ในการเรียนการสอนเนาะ
น่าสนใจ
2,800คอมตั้งโต๊ะด้วยนะ
เป็นไงบ้างครับกับคอมพิวเตอร์
ดีนะสำหรับ ใครที่อยากซื้อไปให้ลูกใช้นะนึกออกไหมว่ามันต้องใช้ทำรายงาน
ไม่แพงเนาะ
ตอนจำได้ว่าตอนเรียนมหาลัยอะซื้อคอมพิวเตอร์ไปหมื่น12,000 13,000อะเออ มันสำหรับเด็กที่
เอาไว้ใช้ทำงานจริงๆ
ไว้เรียนอืมโอเคนะ2,000 3,000
เราไม่มีการรับประกันด้วยก็ถือว่าโอเค
ใช่
ใครสนใจมาได้ใช่ครับชั้น3
ชั้นสามน้อมจิต
แฮปปี้แลนด์นะครับ แฮปปี้แลนด์
เอาเหรอแฮปปี้แลนด์เหรอ
ห้างน้ำจิตอยู่ข้างหน้า มันเป็นภาพจำไปแล้ว <laughs> ทำไงดี เหมือนเจมิ่งซ่อมพัดลมมาทุกคนดูดิมาช่วยดูหน่อย อืม
ชุดนี้
สวย สีสวยมาก โอเคผ่าน สวยมากครับทุกคน เอาไปรีสวยพอดีเลย ตัวนี้สวยมากนะครับทุกคน อารมณ์ให้อารมณ์เหมือนแบบ Chanel นะครับ
40 บาท
40 บาทนะครับทุกคน เดี๋ยวจะลองชุดนี้อีกนะครับทุกคน อันนี้คือชุดที่เอานะฮะ
มันจะเล็กไปนะ
อืม อ๋อ มันเป็นชุดแบบ เป็นแบบชุดกึ่งราตรีนะครับทุกคนจริงๆเอาไปได้เพราะว่าเผื่อเอาไปใช้ในแบบ วันที่แบบไปไหนที่สำคัญๆหน่อยอะไรเงี้ย
อืม
ได้มันไม่ติดมันไม่ได้แย่ แต่มันต้องใส่กับส้นสูง ของเยอะมากทุกคน อันนี้คืองบเท่าไหร่
1,000 บาท
เกินไหม
ต้องกลับไปคิดใหม่เนาะว่ามันเท่าไหร่
อือฮึครับทุกคน
แม่เก่งมาก
อันนี้กำลังเดินมาเอาของครับทุกคน มาเอาของที่ฝากไว้นะครับ
พี่คะ หนูมาเอาผ้าร้านนี้แล้วนะคะพี่เขา
ครับผมขอบคุณครับ ตอนนี้มาเอากระเป๋าร้านแม่นะครับ <laughs>
สมบัติยังไม่หมดนะจ๊ะ
ยังครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ เยอะมากเลยอะทุกคน มันแบบว่าเกินเรื่องอะ สนนราคา อยู่ที่พันนิดๆนะครับทุกคน นี่ว่าเกิน
อืมน่าจะประมาณ 1,200 <chuckles>
ได้ประมาณ2,000 1,200ที่แปลว่า2,000นะครับ เดี๋ยวเราก็จะนั่งแท็กซี่กลับกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็นั่งแท็กซี่กลับนะครับทุกคน ฝนตกเพิ่งหยุดนะครับ แม่บอกแม่ร้านกระเป๋าบอกว่าสมบัติหล่อนยังไม่หมดนะ มาเอาด้วยนี่ มันเยอะจริงๆครับทุกคนวันนี้ อือฮึ